สิทธิกริยะคุรุบาจารย์ ข้าแต่เทพแห่งไพ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดสถิตในจิตและวิญญาณของข้าพเจ้าและผู้ที่มาดูดวงเลือกไพ่นี้ ขอบารมีพระรัตนตรัยทวยเทพเทวานำทางทุกท่าน ให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน เลือกไพ่หนึ่งใบที่คุณรู้สึกดีรู้สึกถูกชะตาให้เลือกแค่กองเดียวหรือหนึ่งใบเท่านั้น อาจารย์เป็นผู้ ขอพรและก็อธิษฐานเชื่อมต่อกับไพ่นาคราช และเลือกไพ่แทนคุณแล้วทั้งหมด4กอง 1 2 3 4 ให้คุณตั้งจิตเลือกไพ่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังคำทำนายพร้อมกันว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอยากจะนำทางให้กับคุณในช่วงเวลานี้หรือไม่ว่าช่วงเวลาใดก็ตามที่คุณได้พบเห็นคลิปนี้ได้เข้ามาดูเข้ามาฟังคำทำนายนี้หรือการนำทางนี้ เป็นของคุณโดยเฉพาะเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบเจอกับ ความไหลลื่นในการดำเนินชีวิตและดวงเปิดบารมีเปิดกันทุกท่านนะครับส่วนใครอยากจะเปิดไพ่พยากรณ์ดูดวงไพ่นาคราชส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ @horasee @horasee อาจารย์ก็จะเปิดไพ่เปิดดวงแบบเต็มๆให้กับคุณนำทางให้กับคุณขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านที่เลือกไพ่ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งคือไพ่ นาคมุนี นะนาคมุนีหรือตามตำนานเนี่ยเรียกว่าเป็นฤาษีชั้นเทพเป็นฤาษีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา เป็นดังครูบาอาจารย์ของสายพญานาค เป็นฤาษีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตพลังปัญญาพลังความรู้ แล้วก็มีผิวกายที่ส่องสว่างดังสีขาวนุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าเครื่องประดับล้ำค่าดุจกษัตริย์แล้วก็คล้องประคำไข่มุก ในมือจะถือดวงแก้วดวงแก้วนี้เปรียบเสมือนดวงปัญญาใครที่ได้ มาพบเจอกับไพ่ใบนี้หรือเลือกไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงแสงสว่างนะเห็นที่ศีรษะของ ในภาพนะครับนะจะมีออร่าออกมาเหมือนแสงแห่งปัญญาที่นำทางให้กับคุณไม่ว่าคุณจะพบเจอกับปัญหาพบเจอกับเรื่องราวใดๆสามารถแก้ไขได้นะโดยการที่ เอาประสบการณ์ต่างๆที่เคยผ่านมาการสืบค้นหรือการปรึกษากับครูบาอาจารย์ก็ได้เพราะไพ่ใบนี้คือครูบาอาจารย์นะครับท่านจะนำทางให้กับคุณเนี่ยได้พ้นได้ออกมานะจะสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองก็ได้หรือให้คนที่เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณก็ได้ในช่วงนี้ เป็นความสงบนิ่งท่ามกลางคลื่นลมและมรสุม นะฉากหลังเป็นสีดำนะครับนะสีดำนี้บ่งบอกถึงเส้นทางที่มันมืดมิดแต่มันอยู่ข้างหลังและคุณจะสามารถผ่านมันได้หรือก้าวข้าม ผ่านมันได้เรียกว่าหันหลังให้กับมันเลยก็ได้ ส่วนคลื่นลมเนี่ยนะสายน้ำเนี่ยสายน้ำที่มันไม่นิ่งมันบ่งบอกถึงความไม่สงบ รอบๆตัวของคุณของคนที่หยิบไพ่ใบนี้แต่คุณก็ยังนิ่งได้ คุณก็ยังมองเห็นทางออกทางไปหรือสงบอยู่ท่ามกลางปัญหาปัญหาไม่ได้หายไปแต่คุณมีสติและมีจิตใจที่มั่นคงมากขึ้นในการที่จะไม่หวั่นไหวไปกับมันไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงกาอุปสรรคหรืออะไรก็ตามที่พยายามจะสั่นคลอนคุณคุณก็ยังคงนั่งบัลลังก์ได้อย่างสวยงาม งดงาม เป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งเลยนะครับนะแต่ไพ่ฤาษีเนี่ยจะส่งผลดีในด้านของหน้าที่การงานในด้านของการเรียนการสอบการใช้สติปัญญาการเลื่อนขั้นการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่การเจรจาต่างๆอันนี้ส่งผลดีมาก แต่อาจจะไม่ได้ส่งผลดีนักในเรื่องของ เขาเรียกว่าความมั่งคั่งหรือเงินทองเนาะเพราะฤาษีหรือไพ่นักบวชนักบวชจะไม่ค่อยสนใจในด้านของการเงินการทองมากนักเพราะท่านรู้สึกว่าท่านมีความมั่งคั่งของ อากาศ ของสายน้ำของธรรมชาติอะไรรอบตัวอยู่แล้วนะหิวก็ไปเด็ดต้นไม้อะไรผลไม้กินหรือไม่กินก็ได้ถือศีลอดไปเลย7วัน9วันอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยส่งผลดีในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนการทำธุรกิจมากนักนะขึ้นชื่อว่าไพ่ฤาษีมักจะนำมาซึ่งความเจ็บป่วยด้วยนะครับนะอาจจะมีการปวดหลังปวดเข่า แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงมากนักในช่วงนี้นะครับนะแต่สามารถ กลับมาดูแลตัวเองกลับมาดูแลร่างกายได้นะแล้วก็จะเกี่ยวกับช่องท้องเนาะเพราะตามไพ่เนี่ยมือเนี่ยกุมอยู่ที่ท้องเป็นก้อนอาจจะเป็นก้อนในท้องแน่นจุกเสียดหรือบางคนเป็นนิ่วต่างๆก็ได้เหมือนกันนะสิ่งที่อยากจะเตือนก็คือในช่วงนี้เนี่ยด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของฤาษีในตามตำนานต่างๆเนี่ย เขาเวลาเขาโกรธเวลาเขาหงุดหงิดเขาจะชอบสาปใช่ไหมไม่พอใจอะไรก็สาปก็แช่งเลยอย่างนี้นะอันนี้ไม่ได้นะครับนะสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณแช่งออกไปจะค่อนข้าง เป็นจริงหรือเกิดขึ้นจริงแม้กระทั่งการพูดกับตัวเองนะบางคนเนี่ยว่าตัวเอง ทุบตีตัวเองเนาะทำไมไม่ดีทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งเหมือนปักศรลงไปอ่ะไม่ได้ปักใส่คนอื่นแต่ปักใส่ตัวเองก็จะยิ่งเกิดขึ้นเขาเรียกว่า เป็นการปั่นให้กระแสคำพูดกระแส คำอะไรต่างๆพวกนี้ เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นพึงระมัดระวังทั้งคำพูดต่อตัวเองและคนอื่นให้เปลี่ยนเป็นการเมตตาเปลี่ยนเป็นการอวยพรอยู่ในพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันฝึกที่จะแผ่ เมตตาฝึกที่จะเป็นเหมือนธาตุน้ำที่ไหลเย็นสงบนะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ล่ะแต่เราไม่ต้านนะเราจะไหลไปกับมันเราจะไหลไปตามสถานการณ์ แล้วคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความเป็นอยู่ที่รุ่งเรืองขึ้นเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งและนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อกับคุณในช่วงนี้มีสติสมาธิและเจริญในด้านของการปฏิบัติเพิ่มมากขึ้นนะสังเกตว่าเวลาสวดมนต์ไหว้พระอะไรอยู่ในอารมณ์ที่ดีในช่วงนั้นนะชีวิตของคุณก็จะยกระดับหรือก้าวหน้าขึ้นไปด้วย ท่านที่เลือกไพ่ ใบที่2หรือกองที่2ก็ยังได้หมายเลข2นะครับนะตอนที่อาจารย์หยิบไพ่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีเรื่องบังเอิญเลยเนาะ เลข2เกี่ยวพันกับคุณเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ นะสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้เนี่ยเกี่ยวกับน้ำหรือธาตุน้ำพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำอยู่แล้วนะครับมันบ่งบอกถึงความไหลลื่นในชีวิตของคุณ และในแต่ละปีพญานาคก็จะบันดาลน้ำหรือให้น้ำปริมาณน้ำฝนนั่นแหละนะทางด้านการเกษตรที่เขากล่าวไว้ในตำราเนาะ จำนวนพญานาคเนี่ยจะไม่เกิน7ตนถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำมากเนี่ยเรียกว่านาคให้น้ำ1ตนนะแต่ถ้าปีไหนจะแห้งแล้งเรียกว่ามีนาคให้น้ำ7ตน พญานาคยิ่งเยอะก็จะยิ่งเกี่ยงกันให้น้ำนะท่านว่าไว้อย่างนั้นนะครับนะกลืนน้ำไว้ไม่ยอมพ่นโปรยออกมาให้กับเหล่ามนุษย์นะแต่ปีนี้เนี่ยหรือตามหน้าไพ่ใบนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นพญานาค1ตนนะครับนะเพราะฉะนั้น ธาตุน้ำหรือพลังของความมั่งคั่งความบริบูรณ์ สมบูรณ์เลยทีเดียว ถ้าสังเกตจะเห็นความเย็นความสงบของ หน้าไพ่นะครับมีความเขียวชอุ่ม มีธรรมชาติ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เขาเรียกว่าฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองจะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงนี้จะเข้ามือคล่องมือนะแล้วก็ธาตุน้ำยังหมายถึงความที่คุณสามารถไปได้เรื่อยๆไม่ติดไม่ขัดไม่สะดุด นะเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะใครที่เลือกกองที่2เนี่ย มีอำนาจในการจัดการหรือ control สิ่งต่างๆให้อยู่ในการควบคุมได้ด้วยนะตัวเลข2เป็นตัวแทนของพระจันทร์พระจันทร์มีอำนาจในการดึงดูดหรือทำให้น้ำขึ้นน้ำลงก็ได้นะมันบ่งบอกถึงกำลังจิตกำลังใจของคุณเนี่ย มีพลังที่จะนำพาโชคดีก็ได้นำพาเงินนำพาทองเข้ามาหาชีวิตของคุณแต่ก็ต้องระวังนะครับนะระวังไปดึงดูดสิ่งที่ไม่ค่อยดีหรืออารมณ์ด้านลบความเครียดความทุกข์ต่างๆเข้ามาด้วยเพราะบางทีเนี่ย พลังของเลข2เนี่ยไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่คุณเอาเข้ามามันดีหรือไม่ดีแต่มันเหมือนกับคุณสนใจอะไรอ่ะ มันจะนำพาหรือดึงดูดเข้ามาให้นั่นเองนี่คืออำนาจของดวงจันทร์หรือเลข2ทีนี้พอเลข2เข้ามาเยอะ มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์เสน่หาเมตตา บ่งบอกถึงความรัก บ่งบอกถึงภาวะอารมณ์ในช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความใคร่ต่างๆเข้ามามีคนเข้ามาในลักษณะของการอุปถัมภ์สนับสนุนหรือบันดาลทุกสิ่งให้กับคุณเหมือนนาคบันดาลน้ำนี้นะครับนะ อาจจะมาเปย์คุณก็ได้อาจจะเข้ามาในลักษณะของการอุปถัมภ์ก็ได้นะด้วยความเสน่หา เพราะฉะนั้นคนวันที่2อยากทำอยาก จะเดินทางอยากจะอะไรไปที่ไหนในช่วงนี้มองว่าจะได้สมปรารถนามีคนช่วยมีหุ้นส่วนได้นะครับการลงทุนการทำงานต่างๆมีเกณฑ์สำเร็จนะแล้วก็โชคดีจะมาเยือนเขาเรียกมาโชคดีมาจากทั้งของขวัญจากคนรอบข้างหรือค้าขายผลประโยชน์ต่างๆมีกำไรเป็นไปตามที่คิด ถ้าสมัครงานใหม่ก็จะได้งานตามที่ตัวเองต้องการ เป็นไพ่ที่ดีไม่ค่อยมีข้อติมากนักนะครับส่วนการเงินการทองมีความคล่องตัวคล่องไม้คล่องมือไม่ติดไม่ขัดแต่ก่อนหน้านี้มันติดขัดนั่นแหละแต่ช่วงนี้มองว่า มันจะเบาบางลงหรือไหลลื่นมากขึ้น ส่วนในด้านของสุขภาพที่อาจจะต้องระวังก็จะเกี่ยวกับพวก จิตใจ อารมณ์ความรู้สึกที่ขึ้นขึ้นลงลงเนาะเหมือนกับพระจันทร์นะครับนะเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายวันหนึ่งเนี่ยร้อยเรื่องราวเลยก็ได้เหมือนกัน รวมถึงเกี่ยวกับพวกโรคผิวหนังนะพวกปอดบวมหรือระบบเลือดในร่างกายที่ไม่ค่อยสมดุลในช่วงนี้การทำบุญก็คือทำบุญด้วยการถวายพวกน้ำดื่มถวายเกี่ยวกับพวกชุดขาว การปฏิบัติธรรมพวกแสงไฟแสงตะเกียงต่างๆพวกนี้จะเป็นการเสริมบารมีเสริมดวงให้กับท่านที่เลือกกองที่2และชีวิตของคุณ ก็จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ราบรื่นตามหน้าไพ่ครูบาอาจารย์อยู่กับคุณเสมอขอให้โชคดีนะครับ ท่านที่เลือกกองที่3กองที่3ได้ไพ่ที่ชื่อว่านาคบาท นาคบาทเนี่ยมีตำนานว่าพระพรหมเนี่ยท่านได้ประทานศรนาคบาทให้กับอินทรชิตนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของฤาษีเนาะเพื่อมาออกรบนะอินทรชิตก็แผลงศรนาคบาทเนี่ยเป็นพญานาคมารัดกองทัพของพระลักษณ์อันนี้เป็นตำนานที่เขาว่ามาแล้วก็อินทรชิตก็มีความเป็นอมตะด้วย เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นบ่งบอกถึงมันเป็นช่วงเวลาของการรบทัพจับศึก การออกรบชีวิตเหมือนต้องออกไปต่อสู้ในทุกๆวันนะทั้งสู้กับใจตัวเองนะสู้กับคนรอบข้างอาจจะเป็นที่ทำงานอาจจะเป็น ครอบครัวหรือญาติพี่น้องเจอเรื่องที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ ปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันนะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3แต่มันเป็นไพ่ของการมีชัยด้วยนะ มันเป็นไพ่ของการที่คุณมีอำนาจมีกำลังในการที่จะจัดการการแก้ปัญหาต่างๆถ้าเป็นเรื่องของคดีความถ้าเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งก็มีเกณฑ์ที่คุณจะชนะหรือสำเร็จในทางด้านนั้น การออกรบเนี่ยมันเหนื่อยแสดงว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจเพราะไม่ได้พักติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับนะร่างกายอาจจะทรุดโทรมได้ง่ายเจอความเครียดรู้สึกหงุดหงิดง่ายเห็นอะไรนิดนึงก็ไม่ถูกตาไม่ต้องใจ ศรที่แผลงออกไปเนี่ยลักษณะเป็นเหมือนไฟนะครับนะถ้าดูในภาพเนาะมีพญานาคออกไป5องค์พุ่งออกไปเลข5เปรียบเสมือนกับ5ดาบ5ดาบที่เอาชนะขะคานกันมีคนคอยจ้องทำร้ายคุณด้วยเช่นกันหรือคุณเป็นคนที่ ช่วงเนี้ยไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรเนี่ยคุณจะต้องชนะให้ได้เท่านั้นจะด้วยอะไรก็แล้วแต่มันเป็นช่วงเวลาของการที่ คุณจะไม่ยอมใครไม่ยอมคน รวมถึงสิ่งที่ได้กล่าวหรือวาจาเนี่ยจะค่อนข้างขวานผ่าซาก แรงนะครับนะพูดตรงทุกดอกเลยนะเข้าคนที่ฟังเนี่ยได้ยินก็อาจจะหน้าร้อนเผาเป็นไฟไปเลยก็ได้แต่มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคุณนะการกระทำบางอย่างที่คุณแสดงออกไม่ได้เป็นตัวตนของคุณจริงๆเพราะถ้าสังเกตเนี่ยธาตุของคนที่ยิงธนูหรือในภาพเนี่ย เป็นลักษณะของความเย็นเป็นลักษณะของความสงบ นะตัวตนของคุณจริงๆแล้วเป็นคนสงบเป็นคนนิ่งเป็นคนเย็นแต่การกระทำหรือการแสดงออกบางครั้งคุณต้องเป็นไฟคุณต้องแผดเผาคุณต้องสร้างบารมีอะไรบางอย่างเพื่อให้คนเกรงให้คนเคารพหรือให้คนทำตามเย็นไปก็ไม่ดีก็เลยกลายเป็นลักษณะเขาเรียกว่าคอนทราสต์เนาะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับใจหรือความคิดของตัวเอง แต่สิ่งที่พ่นออกไปพุ่งออกไปก็ต้องระวังด้วยนะมันอาจจะทำร้ายคนมากๆเลยได้เหมือนกัน และศรนั้นอาจจะแว้งกลับมากัดคุณด้วย จะค้ำประกันจะเซ็นสัญญาหรือจะสัญญาอะไรกับใครจะต้องไม่เอามารัดคอตัวเองในท้ายที่สุดนะในช่วงนี้นะการรบทัพจับศึกในทุกๆวันนะบางทีเนาะมันก็ เป็นความรู้สึกว่าฉันอยากพักบ้าง นั้นอยากมีเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างแต่ไม่มีนะครับนะถูกบีบรัดทั้งงานทั้งเงินนะการเงินถ้าขึ้นไพ่ใบนี้มาก็อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ว่าเวลาแผลงศรออกไปเนี่ย ปึ้งออกไปเลยนะครับนะมีเท่าไหร่ออกไปเท่านั้นเก็บไม่ได้ระวังเป็นหนี้สินนะ เลข12เป็นเลขของ เขาเรียกว่าเหมือนกับแฮงแมน แฮงแมนเป็นภพของสุขภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเพื่อเตือนให้คุณระมัดระวังด้านสุขภาพบ้างทั้งความเครียดสะสมไมเกรนกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะต่างๆพวกนี้นะบางคนอาจจะกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาด้วยนะครับนะในช่วงนี้ การเสริมดวงหรือการแก้ดวง อันดับแรกก็คือจะต้อง ไม่พูดในสิ่งที่ทำร้ายความรู้สึกของตัวเองและความรู้สึกของคนอื่น นะเราจะไม่ทำลายชีวิตของใครบางคนด้วยอารมณ์ชั่ววูบและชีวิตของตัวเองด้วยอารมณ์ชั่ววูบด้วยเพราะว่า บทเวลาไพ่นาคบาทโกรธขึ้นมาเนี่ยเผาหมดเลยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรกูจะยิงใส่อย่างเดียว <laughs> นะครับนะแล้วก็ ต้อง ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ต้องค่อยๆอยู่กับอารมณ์ของเมตตาเจริญเมตตาภาวนาบ่อยๆจะช่วยเสริมพลังเสริมดวงเนี้ยให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้แน่นอนว่าคุณมีศัตรูนะ มีคนคอยจ้องแทงข้างหลังการร่วมหุ้นลงทุนจึงไม่ค่อยเหมาะในช่วงนี้ทำอะไรด้วยตัวเองจะเหมาะสมกว่านะครับนะและบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นต้องซื้อก็อย่าเพิ่งรีบนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่ออยากจะบอกกับคุณก็ขอให้คุณโชคดีปล่อยปลาปล่อยชีวิตสัตว์บ่อยๆไถ่ชีวิตโคกระบือจะเป็นการเสริมพลังให้กับคุณและก้าวผ่านทุกๆปัญหาได้โชคดีนะครับ ไพ่กองที่4หรือใบที่4คุณเลือกได้ไพ่ นาคเนรมิตเมือง นาคเนรมิตเมืองเนี่ยมีตำนานมาจาก เจ้าเมืองสิงหนวัฒน์เนี่ยอพยพคนมาจากทางเหนือเนาะและได้พบกับพญานาคชื่อพันธุ นาคราชนะครับท่านแปลงกายขึ้นมาเพื่อช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่และขอให้ พระเจ้าสิงหนวัฒน์เนี่ย ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมอยู่ในคุณงามความดีพอตกกลางคืนมาพญาพันธุนาคราชเนี่ยก็มาช่วยสร้างคูเมืองทั้ง4ทิศ4ด้านเลยชื่อว่าเมืองนาคพันธ์สิงหนวัฒน์นะต่อมาก็ เมื่อรวมดินแดนต่างๆเข้าก็เปลี่ยนเป็นแคว้นโยนกนาคราช เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นซึ่งอาจารย์ชอบมากเป็นการส่วนตัวนะไพ่ใบนี้นะ มันบ่งบอกถึงว่าคุณนะ มีเทวดาอารักษ์ มีทวยเทพเทวาเทวดาประจำตัวหรือ พญานาคปู่นาคราชก็ได้คอยคุ้มครองคอยชี้ทางคอยชี้ที่ตั้งของชีวิตผ่านการดลใจ ผ่านบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณให้คุณได้ไปพบเจอเรื่องราวสถานการณ์นะถ้าจะต้องโยกย้ายถ้าจะต้องเปลี่ยนแปลงต่างๆในช่วงนี้ก็ไม่มีเหตุบังเอิญนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างดลหรือผลักดันคุณอยู่เบื้องหลังก็ได้นะเทวดาประจำตัวชี้นำชี้ทางนั่นแหละเขาเรียก สิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนากำลังก่อร่างสร้างตัวกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ตามตำนานเนี่ยเขาสามารถรวมแคว้นได้ใช่ไหมเขาสามารถ ทำทุกอย่างให้สำเร็จเสร็จสิ้นได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สุดท้ายจึงเป็นไพ่ของความสำเร็จแม้จะต้องผ่านความยากลำบากแม้จะต้องเดินทางเยอะแม้จะต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ในผลตอบรับหรือผลตอบแทนที่ออกมาถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับนะ ถ้าภาษาสมัยใหม่ไพ่ใบนี้ก็คือการ manifest หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับการ manifest ก็คือการเกิดปรากฏ หรือสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังปรากฏขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง นะสมมติคุณคิดว่าอยากได้เงินอยากมีโชคอยากมีอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งนั้นกำลังปรากฏขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นในดวงของคุณบางคนอยากได้บ้านใหม่นะตามภาพเลยนะคิดว่าอยากได้บ้านอยากได้กระเป๋าอยากได้รถอยากได้อะไร สิ่งเหล่านั้นกำลังใกล้ละใกล้จะเกิดขึ้นละใกล้จะได้สัมผัสละ บางคนอาจจะยังเป็นความคิดอยู่แต่เดี๋ยวพอคุณสร้างกุศลสร้างบารมีทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดไปเรื่อยๆเนี่ย ยังไงสิ่งนั้นก็ต้องเกิดจากตัวเองเกิดจากทวยเทพเทวดานำพานำทางใครไปมูที่ไหนไปขอพรที่ไหนก็จะได้ตามสมประสงค์ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับนะและพญานาคอยู่ในสายน้ำแห่งความเย็นความชุ่มเย็นถ้าเปรียบก็เปรียบเหมือนแม่น้ำโขงที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลาเรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวคนที่เลือกไพ่ใบนี้จึงมีความรู้สึกมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์อยู่ไม่ขาดแคลนหรือ จะหมดจะหมดก็มีเข้ามานะเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคอยดลให้คุณนะทำให้คุณมีชีวิตราบรื่นนะไหลไปตามกระแสไหลไปตามสายน้ำแล้วก็ได้พบเจอกับคนช่วยเหลือบ้างพบเจอกับโอกาสดีๆเข้ามาบ้าง และไพ่ใบนี้ดีต่อเรื่องของลางสังหรณ์หรือความฝัน เวลาจะเกิดเหตุไม่คาดคิดเวลาจะเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรต่างๆพวกนี้คุณจะรู้สึกได้คุณจะสังหรณ์นะหรือบางคนเนี่ยฝันเห็นเลยว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตดีไม่ดี มาในแบบนี้เหมือนกันเทวดามาบอกปู่ย่าตายายมาบอกนะฝันเห็นเลขนำโชคก็ได้สำหรับบางท่านนะครับนะไพ่ใบนี้ไม่มีตัวเลข มันหมายถึงความว่าง หรือความว่างเปล่าการสูญเปล่ามันไม่ใช่การสูญเปล่าในทางโลกนะครับมันหมายถึง ความว่างในทางจิตวิญญาณการปล่อยวางการเริ่มต้นใหม่นะเริ่มจากศูนย์เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นวันใหม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตของคุณ มีวันพรุ่งนี้เสมอมีวินาทีก็คือปัจจุบันนี้เสมออดีตปล่อยทิ้งไปนะเป็นไพ่ของการปล่อยวางอดีตปล่อยวางสิ่ง ต่างๆที่มัน เกิดขึ้นแล้วให้มันไหลไปกับสายน้ำนะครับแล้วก็ไปตั้งเมืองใหม่ไปสร้างชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งดีในด้านของการปฏิบัติการภาวนาอาจจะได้เห็น สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นผ่านตาในนะเขาเรียกว่าตาทิพย์หรือทิพยจักขุอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาหรือพญานาคมาดลให้เห็นก็ได้การทำบุญเสริมดวงของคุณนะแน่นอนว่าหนีไม่พ้นเรื่องของการ ทำบุญด้วยพวกดอกไม้เครื่องหอมของหอมต่างๆเป็นการปูชาเทพเทวาปูชาพระรัตนตรัยต่างๆแล้วก็ทำบุญกับน้ำดื่มนะครับใครอยากจะขึ้นบ้านใหม่อยากจะทำบุญบ้านเอาน้ำมนต์มาสาดรอบบ้านเพื่อขับไล่เสนียดจันไรหรือเสริมสิริมงคลก็ให้ทำได้ในช่วงนี้จะส่งผลดีกับชีวิตอีกอย่างไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการได้รับมรดกตกทอดด้วยก็ไม่แน่คุณอาจจะได้รับทรัพย์รับเงินเก่าเงินแก่หรือปู่ย่าตายายให้โชคก็ได้ขอให้คุณมีความสุขครับ